โอ้มาพบกับช่องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะครับผมพาน้องมาเลี้ยงนะครับผม มาเลี้ยงกินหญ้าตามสวน พื้นที่ธรรมชาตินะครับผม เป็นสวนว่างนะครับผมในหมู่บ้านนะครับผมในหมู่บ้านนะครับผม ก็ดูนางเดิน ใบเตยรอพี่ก่อนโอ้ยดูรับลมกินลมชมวิวแล้วใบเตย โอ้ยดีใจดีใจดูวิ่งไปมาไปมา ไปหาพี่นะครับผม ดู โอ้ดีใจอะไรนักหนาเนาะใบเตยนะครับผมดีใจมากนะครับผมดีใจมาก10 วันแล้วนะครับผม10 วันไม่ได้เดิน10 วันน้องไม่ได้เดินนะครับผม เชือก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 
เอ้ย
ใบเตยเก็บให้ปะ
เย็น เย็น เย็นเก็บเก็บ
โอ้ยดูเดินดูเดิน
เก็บเก็บเร็วเก็บบนสูง สูง สูงมาสูง
กินไปเรื่อยๆ มาถอยมาถอยมา จะกินกระถินแล้วใบเตย กลับบ้านถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ก็เดินแวะกินไปเรื่อยๆนะครับผมให้ได้เดินออกกำลังกาย มาเร็วมาเร็ว มาเตยมาเร็ว เดินไปเรื่อยๆนะครับผมขากลับ โอ้ขามาร้องดังมาก <laughs> สะดิดสะดิ่งใหญ่เลยขามานะครับผม เอาขากลับแวะกินไปเรื่อยนะครับผม ตามริมถนนนะครับผม บรรยากาศฟ้าครึ้มนะครับผม ฝนจะตกอีกแล้ววันนี้นะครับผม เป็นไงบ้างใบเตย เดินเต็มถนนเลย เดินเต็มถนนเลยนะครับผมดู นาง แวะก่อนนะครับผมแวะก่อนแวะก่อน เดินมาเดินมา <laughs> จะขโมยหญ้าจะหยิบหญ้า จะหยิบหญ้าเขาแล้วใบเตย ฮะ ดูใบเตยจะหยิบหญ้าเขาแล้วดูใบเตยนะครับ มาเร็ว อะไรนี่เต็มถนนเลยนี่ใบเตยนี่ เดินมาดีลูกเดินมาดี ค่อยๆเดิน พี่มาลัยทองเดินก่อนมา ให้พี่มาลัยทองเดินก่อนนั่นแหละ สูตรมัน โอ้ตอนนี้ไม่ทันเลยนะทีนี้ ไม่ทันเลยเดินไม่ทันไปทางโน้นไปทางโน้น
มันไม่ไป
ไปทางโน้น นานๆทีออกเดินก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นานๆทีจะออกจากบ้านนะครับผม ก็จะหมุนซ้ายหมุนขวา เอาคุณตาจะพาหนีแล้ว คุณตาจะพาหนีแล้วนะครับผม คุณตาจะพาหนีนะครับผมพาพี่มาลัยทองหนี โอ้ย ดูเต็มถนนเบียดซ้ายเบียดขวานะครับผม ดูหมอบไม่ยอมไป ไปแล้ว หมอบไม่ยอมไป ไม่ยอมไปนะครับผม จะแกล้งพี่อย่างเดียวเลยเบียดหน้าเบียดหลังไม่ให้ไปนะครับผม ดูมีขาหลัง ฟรีด้วยขาหลังฟรีด้วยนะครับผม มีฟรีด้วย <laughs> ไป เร็ว ไปเร็วไปเร็ว นี่ถึงบ้านแล้วนะครับผม ถึงบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วนะครับผม ได้เดินได้เที่ยวแล้วดีใจนะครับผมเด็กๆ ไป ใครถึงบ้านก่อน <laughs> โอ้เบียดเขาอย่างดีนะครับผม พอถึงบ้านโดนแซงแล้วหนูใบเตย นู่นว่าเป็นจังใดวันนี้ กวนเขาไว้เยอะนะครับผม <laughs> ฮึบ กินน้ำไหมใบเตยกินน้ำก่อนไหม ใบเตยกินน้ำก่อนไหมใบเตย กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนเร็ว นี่ เหนื่อยนะครับผมเหนื่อย ดูท่าว่าจะเหนื่อย <laughs> เล่นสุดทางนะครับผมเล่นตลอดเวลา ลองลั่นทุ่งเลยนะครับผม <laughs> บ้านเกือบแตกเลยครับผม <laughs> จะขโมยต้นกล้วยแล้ว <laughs> ขโมยต้นกล้วยแล้วใบเตย ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน เป็นไงบ้างได้ออกกำลังกายนะครับผม10 วัน 10 วันเลยนะครับ <laughs> โอ้โห พ่อควานก็มัวแต่ติดโควิดนะครับผม10 วันตอนนี้ก็อาการก็เป็นปกติแล้วนะครับผมหายดีแล้ว อิ่มยังใบเตยอิ่มยัง อิ่มแล้วไปเข้าหลักเลยใบเตย เข้าหลักเลย <laughs> ดู เอามาดูนะครับผม วิธีผูกของน้องควาน ควานใหม่ของเราควานใหม่นะครับผม ขึ้นเป็นควานแล้วตอนนี้ ขึ้นเป็นควานประจำแล้วนะครับผม อิ่มยังเนาะ คุณตาโกรธคุณตาโกรธบอกยาก อิ่มยังใบเตยอิ่มยัง ติดเล่นติดเล่น กระหายน้ำกระหายน้ำ กระหายน้ำนะครับผม ใบเตยเร็วหน่อย พี่มาลัยทองรออยู่ <laughs> พี่มาลัยทองรอดื่มน้ำอยู่นะครับ มีคนลีลามีคนลีลานะครับผม อ้าวมีคนลีลาดูสะกิดบอกด้วยนะครับผม ไม่ยอมให้นะครับผมไม่ยอมให้ ทั้งที่ตัวเองอิ่มแล้วนะครับผมเดินหนีแล้วนะ โอ้เวลาพี่จะกินนะครับผมไม่ให้นะครับผม จุกแล้วใบเตย ใบเตยกินหรือเล่นเนี่ย ใบเตย กินหรือเล่นเนี่ย โอ้โห <laughs> มีคนรออยู่นะใบเตย พี่มาลัยทองรออยู่นะใบเตย ปาดสิกินไปไวมองใดนี่ <laughs> หาใบเตยสิกินไปไวมองใดนี่ <laughs> โอ้หลายลิตรแล้วนะครับผมดูท่าว่าหลายลิตรแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> ดื่มน้ำนานมากนะครับผม มีเถียง โอ้ยมีเถียง อีหลามีเถียงอีก <laughs> คนท้องอารมณ์แปรปรวนนะครับผม <laughs> คนท้องอารมณ์แปรปรวน ดูไม่ยอมนะครับผมทิ้งแล้วนะครับผมทิ้งแล้วไม่ยอมหยิบขึ้นมาใหม่นะครับผม ไม่ยอมหยิบขึ้นมาใหม่ฟ้าป้าบเขาให้นะครับผม นี่ คนรอก็รอนะครับผมกินรอ <laughs> กินรอนะครับผม โอ้ใจเย็นมากนะครับผมพี่มาลัยทอง รอน้องได้นะครับผม รอน้องได้น้องควานรอไม่ได้นะครับผมน้องควานจะหลับแล้ว <laughs> น้องควานจะหลับแล้วนะครับผมน้องควานรอไม่ได้จะหลับแล้ว <laughs> น้องควานจะหลับแล้วนะครับผม ใบเตยยังกินน้ำไม่อิ่มนะครับผม น้องควานจะหลับแล้ว <laughs> หนูใบเตยกินน้ำยังไม่อิ่มอีกนะครับผม โอ้ <laughs> กินเป็นอูฐเลย ฮะใบเตยกินน้ำเป็นอูฐเลยนะครับผม <laughs> อูฐกินน้ำเยอะนะครับผมเยอะมาก
ควานเขาว่าเขาไม่นกเขาไปอาบน้ำวันนี้เขาจะนอนเลยนะควาน
<laughs> ควานไม่อาบน้ำจะนอนเลย <laughs> รอไปรอนานนะครับผม รอนานควานหลับเลย ว้ายกินเป็นอูฐแล้วใบเตย <laughs> กินเป็นอูฐเลยนะครับ กินไปด้วยเพลียควานไปด้วยนะครับ <laughs> ควานก็นั่งเคลียร์สะกิดเล่น ดูกินไปด้วยเพลียควานไปด้วยนะครับผม เอา เดี๋ยววางระเบิดใส่ซะหน่อยเตื้อม <laughs> วางระเบิดใส่ควานซะหน่อย <laughs> ใบเตยบอกว่า เป็นยังไงเนาะกวนคนกินน้ำเนี่ย <laughs> วางระเบิดสักหน่อย <laughs> สัก3 ลูก <laughs> มาลัยทองหิวไหม หิวแล้วมาลัยทองดูท่ายืนนะครับผมโอ้อย่างเท่นะครับผม โอ้ท่ายืนรอนะครับผมอย่างเท่เลยนะครับผม <laughs> ดูกินไม่ธรรมดามีเล่นด้วยดูครับผม มีเล่นด้วยนะครับผมกินไม่ธรรมดาแล้วใบเตย เต็มควานแล้วครับผม <laughs> เต็มควานแล้วครับผม <laughs> นี่บังอาจนอน อย่ามาประชดนะใบเตยบอกนะครับผมอย่ามาประชด <laughs> นอนรอเหรอ โดนดินเข้าไปเป็นไงบ้าง <laughs> เต็มปากเลยนะครับผม <laughs> นี่แน่อ้าวจะวางไม่วางนะครับผมบ้านมา พี่จะได้กินไหมเนาะพี่เดินไปหาแล้วเดินไปอีกนะครับผม พี่จะได้กินไหมเนาะใบเตยนะครับผมวันนี้ <laughs> โดนคุณตาไล่มาแล้วโดนคุณตาไล่มาแล้วนะครับผมคุณตาไล่มาแล้ว <laughs> อ้าวโดนคุณตาไล่มาแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงอะ เจอไม่เลียวตาเปล่าปล่อยแล้วนะครับผมดูพี่จะกินได้ไหมตอนนี้ เอาสายยางมาให้พี่มาลายทองด้วยหน่อย อ้าวยอมปล่อยนะครับผมยอมปล่อย <laughs> พี่ได้กินแล้วตอนนี้นะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตย ช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับ